สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือรายการเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ รายการเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ โดยรายการเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ จะเล่าเกี่ยวกับความชอบ
Hey, what happened?
ของผมเหตุการณ์ต่างๆ ในตัวของผมนะครับ อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆฟัง ผมคิดว่าเฮ้ย เหตุการณ์ที่เกิดกับผมเนี่ยบางเหตุการณ์เนี่ย มันก็ดีนะ แล้วก็เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่คนไม่รู้หรือนะครับ เพื่อนๆในรอบตัวผมเนี่ยมาถามผมบ่อย ผมก็ขี้เกียจเล่า ผมก็อยากจะให้เล่าทีเดียวไปเลย แล้วก็ให้ไปฟังกันเอานะครับ EP ที่ 3 นะครับ ผมจะเล่าเกี่ยวกับ เหตุการณ์ของผมนะครับ กับพี่แมทธิวดีนชันทวานิชครับผม พี่แมทนะครับก็เป็นคุณพ่อลูกสองนะครับ โดยเป้าหมายพี่แมทนะครับ โดยจะเอาลูกสี่นะครับ ฟังจากสัมภาษณ์นะครับ ก็รอติดตามกันไปนะครับ ว่าจะมีลูกสี่ได้ไหมนะครับพี่แมทตามความฝันของพี่แมทนะครับ เพราะว่าพี่แมทเนี่ยบอกว่าพี่แมทเนี่ยเป็นลูกคนเดียวแล้วก็อยากจะมี ลูกเยอะๆให้มันอบอุ่นนะครับ โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะนะครับ ผมจะเล่าเกี่ยวกับ เหตุการณ์หนึ่งครับผมที่ผมได้มีโอกาสไปถ่ายรายการกับพี่แมทแล้วมันเกิดเหตุการณ์แห่งความประทับใจของผมนะครับ เล่าย้อนไปนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานกับพี่แมทตั้งแต่สมัยผมอายุ ก่อนจะจบมหาลัยอ่ะ21 20 21ประมาณเนี้ย21 22ประมาณนี้ครับ ประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ในช่วงที่ผมไปทำงานให้กับพี่แมทเนี่ย มันก็เป็นช่วงที่ค่ายเนี่ยเพิ่งเริ่มสร้างนะครับ มีการก่อโครงสร้างใหม่ทาสีใหม่ ผมไปในช่วงที่แบบมีครูมวยอยู่คนเดียวชื่อครูอ้วนนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยก็พี่แม็กก็ทาสีเอง ดูหญ้าสนามเอง อุปกรณ์การออกกำลังกายแขวนเอง เชื่อมเหล็ก ดูการเชื่อมเหล็ก ดูการวางโครงสร้างต่างๆในค่ายเองนะครับ ผมก็ไปตั้งแต่ช่วงนั้นเลย ทีนี้เนี่ยในช่วงที่ผมมาช่วงแรกเนี่ย มันเป็นการโปรโมทค่ายอยู่ในช่วงปีแรก 2 ปีแรก รายการเยอะมากครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมคิดว่าผมถ่ายรายการประมาณ 30-40 รายการครับผมของเกี่ยวกับค่ายมวยอย่างเดียวนะ ผมไปถ่ายที่ค่ายเนี่ย เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโปรโมทค่ายครับผมทำโปรโมทในตัวพี่แมทเองพี่เดียเองนะครับณตอนนั้นพี่เดียพี่แมทก็มีข่าวจะแต่งงานก็แต่ยังไม่แต่ง ก็มาสัมภาษณ์มาดูค่ายมานู่นมานี่กองละครมาถ่าย ผมเนี่ยได้ถ่ายเยอะมาก แล้วก็ได้รับโอกาสจากพี่แมทด้วยนะครับ ให้ถ่ายรายการแล้วก็ละครต่างๆนะครับ ก็เป็นเส้นทางแล้วก็ปูทางให้ผมทำงานมาถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับพี่แมทขอบคุณนะครับ โอเคนะครับผมก็มีโอกาสได้ออกรายการเยอะมาก แต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับผมเพื่อนๆ เมื่อก่อนเนี่ย ผมมีรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถคันเก่าครับ คันเก่าของผมเป็น Toyota Doraemon ครับ พี่แมทเขาก็เห็นผมขับคันนี้แหละครับไปทำงาน ทีนี้ครับผมวันนั้นเนี่ยพี่แมทโทรมาบอกผมว่าปอเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีถ่ายรายการตอนเช้านะครับ ให้มาเจอที่ค่ายตอน8:30 ผมก็ขับรถไปจอดครับผม ผมก็คิดว่าผมเนี่ยจะได้นั่งรถ BM คันเก่าของพี่แมทครับ ที่ไหนได้ครับผมรถเอาไปซ่อมครับผมจำได้เลย แล้วพี่แมทครับผมเดินมาบอกผมว่าพร้อมยัง ผมก็คิดว่าพร้อมสิครับ โอเค ไปขึ้นรถ ผมก็รถผมเหรอพี่ คำตอบจากพี่แมทนะครับ ผมก็เอา ก็บอกพี่แมทว่าพี่แมท รถผมในแอร์เสียนะครับพี่แมทบอกเอ้ยไม่เป็นไรนิดเดียว นั่งนี้ว่า71ครับผม จะอยู่ลาดพร้าวต้นๆสตูดิโอของช่อง8นะครับ ผมก็คิดมันไกลนะพี่แมทก็อธิบายพี่แมทนี้บอกเอ้ยไปได้ พี่แมทฟิล์มผมเนี่ยฟิล์มใสนะ ฟิล์มใสเหรอมันเหมือนมีอาการ ยึกยักยึกยักไอ้นี่ฮะพี่แมทแต่ว่า ก็ไปครับผม ก็ไปครับผมผมมาคิดในใจนะครับบอกแล้วนะ ไปเองนะ แต่ทำไงได้ครับรถแกเสียผมก็เลยไป ทีนี้เนี่ยรถของผม ฟิล์มมันใส แดดตอน 8:30 9:00 เพื่อนๆโคตรร้อน ก็ขับรถกันไปครับผมประมาณถึงแยกเกษตรเลี้ยวซ้ายเนี่ยเหงื่อพี่แมทมาเต็มเลยครับ เหงื่อแกใส่เสื้อสีเขียว เหงื่อแกมาแบบเต็ม เลยครับผม เปียกข้างหลังครับแล้วแยกเมเจอร์รัชโยธินนะเพื่อนรถติดแล้วรถติดผมอยู่เลนซ้ายสุดนะครับผมก็ขับเลนซ้ายสุดผมก็เหงื่อแตกไอ้โจไปด้วยโจที่เป็นฝรั่งคนหนึ่งเพื่อนผมนั่งอยู่ข้างหลังเหงื่อแตกแม่งก็บ่นแบบโอ้โห so hot so hot ครับผม พี่แม็กก็เหงื่อแตกแล้วคนที่เขาอยู่ ริมฟุตบาทที่เขารอรถเมล์เขาก็มองว่าดารานี่หว่าใช่เพราะว่าเหมือนแบบสงสัยกันว่าใช่แต่ว่าดาราแม่งนั่งรถคันเก่าใช่ไหม <laughs> คือ เหงื่อแตกเต็มเลยเพื่อนๆแล้วก็นั่งฝรั่งอ่ะเวลาเหงื่อแตกมันจะหน้าแดงอ่ะแล้วเขาก็ปาดปาดไปปาดมาแล้วเขาฝรั่ง2 คนคนไทย1 คน นั่งรถกันไปครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนระหว่างที่เหมือนแบบจะไปถึงพอเมเจอร์จะต้องเลี้ยวซ้ายอีกทีอ่ะ ผมกับพี่แม่นั่งแท็กซี่ไหมพี่บอกไม่เป็นไรมึงไปให้ถึงเถอะ โอเคผมก็ไปให้ถึงก็ถ่ายกันสนุกพอไปถึงสตูดิโอก็เหมือนสวรรค์เลยเพราะสตูดิโอมันแอร์โคตรเย็นเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนกลับเนี่ยเราจะให้พี่แมทนั่งแท็กซี่ดีกว่า เพราะว่ามันรถเรามันก็ต้องนั่งกลับไปค่ายต้องทำงานต่อโหมันทรมานมันร้อน ไม่ครับผม พี่แมทครับถ่ายกันเสร็จถ่ายรายการคนดังนั่งเคลียร์ครับผมเสร็จปุ๊บ พาผมไปนั่งกินบะหมี่เป็ดนะครับผม พาผมไปนั่งกินบะหมี่เป็ดเสร็จ แล้วผมก็คิดว่า ขับด้วยความอึดอัดอะเพื่อนๆมันอึดอัดจริงเพราะว่า ผมขับไปผมก็มองข้างไปมองอะไรไปพี่แม็กก็แกก็พยายามหาเรื่องตลกๆอ่ะเพราะแกเป็นคนตลกมาเล่ามาคุยกันใช่ไหม พอกินเป็ดเสร็จผมก็คิดว่า จะกลับไม่ครับผม ให้ผมขับรถเนี่ยไปที่ร้านซื้อหมวกกันน็อกอีก แกไปซื้อหมวกกันน็อก2 ใบนะครับตอนนั้นแกขับบิ๊กไบค์หรือแอบขับหรือยืมเพื่อนขับไม่รู้นะ แกก็ไปซื้อหมวกกันน็อกเสร็จ ให้ผมเนี่ยกลับไปส่งขับไปส่งแกที่บ้านผมว่าขับไปส่งแก ผมก็เก็บความประทับใจนี้นะครับผมไปเล่าให้กับเพื่อนๆของผมเนี่ยฟัง เพื่อนของผมก็บอกว่าเอ้ย พี่แมทแม่งเป็นคนใช้ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็ไม่เคยใช้แกนะครับถึงเป็นคนใช้ได้แค่ไหน พี่แมทเนี่ย โอ้โหเป็นคนที่แบบว่าไม่ทิ้งลูกน้องนะครับไม่ทิ้ง เพื่อนนะครับ เป็นคนที่แบบว่าสุดมาก แล้วก็รู้ว่าบรรยากาศมันเสียอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ทำให้บรรยากาศมันเสียไปอีกนะครับ โอ้โห เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าพี่แมทเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ดีคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ดีหรือเปล่า รวมได้ไหมเป็นคนที่ดีได้ไหมโอเค ก็ถือในความคิดผมก็ถือว่าโอเคเขาไม่ทิ้งเพื่อนนะโอเค ก็ไปถือว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับคือเหตุการณ์ที่ผมประทับใจในความเป็นพี่แมทนะครับ ไม่เคยทิ้งคนรอบข้างนะครับ ถึงแม้มันจะมาลำบากไง ก็ถึงแม้ในใจจะคิดว่า โอ้โห กูไม่น่านั่งเลย แต่ก็ไม่เคยแสดงอาการรังเกียจนะครับ ผมออกมา ให้ผมได้เห็นนะครับผม นี่นะครับก็คือความประทับใจที่ผมมีต่อพี่แมนนะครับ ก็คือเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันผ่านมาจะ10 ปีแล้ว แต่ผมก็ไม่ลืมนะครับ ผมก็ไม่ลืมความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ พี่แมทก็จะบอกเสมอว่าผมเนี่ยเป็นน้องเขาทั้งที่ผมเป็นลูกน้องเขานะแต่เขาเห็นผมเป็นน้องนะครับ พี่แมทก็ถ้าพี่แมทได้มีโอกาสดูคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกว่านี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมประทับใจมากๆ ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ประทับใจหลายเรื่องนะครับ นี่ครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมประทับใจในตัวพี่แมทนะครับ ไม่ทิ้งเพื่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมกับผมจนจบนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ผมอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆดูว่าผู้ชายที่ชื่อแมทธิวดีนเนี่ยไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ